สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่แกะเองค่ะ ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ
Okay.
หลังจากที่แม่แกะเห็นน้องๆเพื่อนๆมาเป็นพิธีกรกันตั้งหลายคน แม่แกะก็เลยขอมามีว่าวันนี้ขอแม่แกะออกโรงมั่ง แน่นอนถ้าแม่แกะมาแบบนี้มันต้องเป็นความพิเศษเกี่ยวกับเรื่องขนแน่ๆ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเจ้าน้องตัวนี้จริงๆแล้วเขาชื่อแกะดำนะคะ แต่ว่าเป็นคุณแม่แล้วก็เลยเรียกว่าแม่แกะ เพราะว่าลูกเขาชื่อลูกแกะนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าแม่แกะมาแบบนี้มันต้องมีความพิเศษเรื่องของขนอย่างที่แม่แกะบอกนั่นเองค่ะ เนื่องจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการพูดถึงเรื่องของสีว่าชินชิล่าเขามีสีอะไรแบบไหนยังไงมั่ง แน่นอนว่าจะหลังจากเรื่องสีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พิเศษสำหรับชินชิล่ามากๆเลยก็คือเรื่องของขนของเขา หลายๆท่านนะคะ ยังไม่ทราบว่าขนของชินชิล่ามีกี่แบบ มีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้กับเจ้าแม่แกะนี่เลยนะคะ
Okay.
สิ่งแรกก่อนเลย หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าขนของชินชิล่าเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆมากๆจริงๆ พี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นภูมิแพ้เยอะมาก เรียกได้ว่าแพ้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยเอาง่ายๆเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ค่ะ แน่นอนว่าเราก็ต้องหาสัตว์ที่ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ หรือว่าไม่ทำให้ภูมิแพ้ของเรากำเริบนะคะ ซึ่งชินชิล่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเลยที่สามารถเลี้ยงได้ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าอันนี้คือลิงก์ข้อมูลสำหรับการเลี้ยงสัตว์สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ถ้าสอบถามว่าทำไมชินชิล่าถึงเป็นสัตว์ที่ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ต้องบอกก่อนคืออย่างที่หนึ่งคือคุณลักษณะของขนของเขาค่ะ ขนของชินชิล่าเป็นขนที่ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ใดๆ แล้วก็ไม่สามารถก่อสิ่งสกปรกใดๆได้เลย อย่างเช่น เห็บ หมัด ไรฝุ่น ละอองต่างๆ คือไม่สามารถเกาะอยู่บนขนเขาได้เลย ด้วยความที่ขนเขานุ่มมากๆ แล้วแน่นมากๆ แต่อย่าลืมว่าการเลี้ยงสัตว์นอกเหนือจากตัวของเขาเอง มันมีสภาพแวดล้อมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบว่าเราเป็นภูมิแพ้ค่ะ ด้วยเขาเป็นสัตว์ที่ปลอดภัยและไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ แต่อย่าลืมว่าอื่นๆที่ช่วยในการเลี้ยงเขาอย่างเช่นง่ายๆ ฝุ่นหญ้าหรือฝุ่นทราย อันนี้คืออาจจะทำให้เราแพ้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเขาอะค่ะ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงในการอาบทราย แล้วก็ให้หญ้าเราไปสัมผัสโดนตัวเขาโดยตรง อาจจะต้องทิ้งระยะเวลาให้ทรายหรือหญ้ามันหายไปก่อน หรือว่ามัน ออกจากขนเขาไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเล่น เดี๋ยวพี่จะแปะ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเว็บไซต์ละกัน จริงๆอ่ะมันหาง่ายมากเลย หนูสามารถ search แบบ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม แล้วก็ allergic animal หรือว่าแบบ chinchilla for allergic people หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะมีเหมือนกันในงานวิจัยต่างประเทศ โอเค ต่อไปเรามาดูความพิเศษของขนกันว่า แล้วขนพวกนี้มันมีทั้งหมดกี่ลักษณะกันแน่ พี่ขอเริ่มจากเจ้าตัวแรกก่อนเลยละกัน ไหนๆแม่แกะก็มาแล้วนะคะ ก็ตัวนี้หลายๆท่านไม่ทราบว่าจริงๆแล้วชินชิล่าที่แพงที่สุดคือชินชิล่าขนหยิก นี่คือขนหยิกนะคะ หรือเราจะเรียกขนแบบนี้ว่าเป็นขน curly นะคะ เขาจะเรียกว่า curly ชินชิล่านะคะ ก็ขนหยิกเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือในยีนสีที่เป็นขนหยิกจะมีแค่ยีนสีดำหรือยีนสีเข้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นขนหยิกแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นแค่สีช็อกโกแลต แล้วก็สี ebony หรือสีดำจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเจ้าขนหยิกกันแบบใกล้ๆกันค่ะไป เจ้าแกะพาไปดูหน่อยสิ ขนแบบแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในประเทศไทยเราก็จะเรียกว่าขนหยิกแหละเนาะง่ายๆ แต่ตามต่างประเทศนะคะก็จะมีชื่อทั้ง curly นะคะ หรือว่า locken หรือว่า legs ซึ่งทั้งหมดตรงนี้จริงๆมันก็แปลว่าขนหยิกนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเรียกกันเราก็จะเรียกว่า curly hair นะคะ ก็จะเหมือนผู้หญิงเราหรือว่าคนเราที่ผมหยิกเราก็จะเรียกว่า curly hair นะคะ ลักษณะเดียวกัน ยีนขนหยิกเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษมาก คือจะเป็นยีนแค่ในสีดำเท่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าสีเข้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เราเจอขนหยิกนะคะ จะมีแค่สองสีจะเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือสี ebony แล้วก็สีช็อกโกแลตนะคะขนหยิกครั้งแรกถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสี่ ค่ะ จากความร่วมมือกันของสองฟาร์มที่ประเทศเยอรมันนะคะ ก็คือของนิกคิสค่ะ แล้วก็ของสเวน คือทั้งสองฟาร์มนี้รู้จักกันมาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ร่วมกัน breed ไอ้เจ้าตัว curly ตัวนี้มานะคะ แล้วก็มีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน แต่ต้องบอกก่อนว่าขนหยิกเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ด้วยสาเหตุสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือ feel แรกของคนที่เลี้ยงชินหรือว่าเจอชินชิล่าค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบความขนฟู ขนนุ่ม แล้วก็ดูพองๆกลมๆนะคะ พอมาเจอขนหยิกแบบนี้เขาก็จะเขาก็เลยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่คุ้นเคยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบขนหยิกแล้วคิดสภาพง่ายๆว่าเหมือนอะไรก็คือเหมือนเจ้าขนแกะนั่นแหละ เพียงแต่ว่าขนจะนุ่มกว่าค่อนข้างเยอะ ถ้าใครเคยจับขนแกะนะคะ ขนแกะมันจะดูสักๆหน่อยๆ แต่ว่าขนหยิกของชินชิล่าเนี่ยมันจะนุ่ม นุ่มมาก นุ่มกว่ากำมะหยี่อีก ในขณะที่จะแน่นนะคะ แล้วก็หยิกเป็นฝอยๆเหมือนขนแกะค่ะ อย่างที่สองคือราคาสูงมาก คือพี่เป็น ฟาร์มแรกแน่นอนแหละในประเทศไทยที่มีเจ้าขนหยิกนะคะ แล้วตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นฟาร์มแรกในเอเชียด้วย พี่มีขนหยิกมาได้ประมาณสักสี่ปีได้แล้วค่ะ ตอนตัวแรกที่ซื้อมาก็เกือบ สองแสน บาทว่างั้นเถอะ แต่ก็เออเราอยากรู้นะว่าตัวจริงเป็นยังไง เราก็เลยนำเข้ามานะคะ ตอนนั้นก็ซื้อมาขนหยิกตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวผู้เป็น carrier ขนหยิกค่ะ ตอนนี้ก็มี baby เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น baby ขนหยิกสองตัวค่ะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับพี่ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในเรื่องของการ breed ขนหยิกออกมานะคะ นี่เป็นขนลักษณะแบบแรกของชินชิล่าค่ะ ขนลักษณะที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือขนยาวค่ะ นี่นะคะ ลองดูขนดูเนี่ยค่ะ สมมติอย่างเงี้ยเราดูเขามันจะดูแบบ โอ๊ยตัวใหญ่ตัวกลม แต่พอจับลงไปปุ๊บยวบเลยเนี่ย ตัวเขาจริงๆนิดเดียวเองค่ะ นอกนั้นก็คือขนทั้งหมดเลยนะคะ อันเนี้ยที่ไทยเราจะเรียกกันว่าขนยาวหรือว่าแองโกลานะคะ แต่ว่าชื่อเต็มๆของเขาเลยเนี่ยก็จีก็คือ Royal Persian Angora นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกย่อๆกันอย่างเช่น แองโกลา หรือว่าในใบเพชรส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่า อาร์ พี เอ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าขนยาวตัวนี้กันว่ามีความเป็นมายังไง เรามีสีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอเขากับของเพื่อนเขาเลยดีกว่าค่ะ ขนแบบที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้หลายๆท่านน่าจะรู้จักขนแบบนี้พอสมควรเลยนะคะ บางท่านก็เรียกขนฟู ขนยาว หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาเต็มๆก็คือ Royal Persian Angora นะคะ ตัวย่อก็จะเป็น อาร์ พี เอ เราก็จะเรียกย่อๆกันว่า Angora นะคะ ต้องบอกแบบนี้ตอนหาข้อมูลมาเพื่อที่จะคุยเรื่องขนอันนี้แอบตกใจเหมือนกันว่าแองโกลาที่มี record ครั้งแรกเนี่ยเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยนะ ที่อเมริกาค่ะ แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่มี record ที่ชัดเจนว่าแบบใครอะไรยังไงแบบไหน เพียงแต่ว่าอาจมีการลงบันทึกกันไว้ว่าแองโกลาตัวแรกที่พบเนี่ยคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่มาพัฒนากันเต็มที่จริงจังเลยอะค่ะในปี สองพันห้า นะคะ ตอนนั้นก็มีหลายประเทศเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ เอ่ออเมริกา ยุโรปนะคะ โดยที่มี record แน่ๆ ก็คือเป็นของคุณทักเกอร์กับคุณบิ๊กเกอร์นะคะ อยู่ที่เท็กซัสนะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขอประทานโทษด้วย ก็สำหรับแองโกลาเนี่ย สิ่งที่รู้พิเศษเพิ่มเติมก็คือด้วยความที่ขนของเขามันจะดูยาวแล้วก็ดูฟูมากกว่าปกตินะช่วงแรกๆของการ breed อะค่ะ ก็จะมีการ breed แบบสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือการ breed เพื่อพัฒนาโครงสร้าง กับอย่างที่สองคือการ breed เพื่อพัฒนาขน เพราะฉะนั้นถ้าฟาร์มไหนเน้นพัฒนาโครงสร้างเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาแองโกลานะคะ breed กับตัวที่เป็น carrier แองโกลาเพื่อที่จะให้ฟอร์มของแองโกลามันตัวใหญ่ขึ้น ส่วนถ้าเกิดฟาร์มไหนชอบเรื่องขน หรือเขาจะเรียกขนลักษณะนั้นว่า Lion Head นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจ้าตัวนี้นะคะ เนี่ยขน Lion Head ก็จะคือเหมือนเหมือนมีขนหูออกมานะคะ ในคลิปอันนี้จะมีสองตัวก็คือตัวสีช็อกโกแลตตัวนี้แล้วก็ตัวสีดำนะคะ ขนมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นขนหูออกมา ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการ breed ระหว่างแองโกลากับแองโกลาด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเจ้าตัวสีขาวเนี่ยเขาต้องการเน้น pattern เน้นโครงสร้างให้แน่น ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการ breed กับแองโกลากับตัวที่เป็น carrier นะคะ แต่ในปัจจุบันนี้คิดว่าน่าจะค่อนข้างพัฒนาได้ง่ายแล้วค่ะ เพราะว่าเขาพัฒนากันมาเรียกได้ว่าหลักแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วเหมือนกันในการพัฒนาสายของแองโกลาให้มันนิ่ง ตัวแข็งตัวของแองโกลาค่ะ ลักษณะไซส์ตัวเนี่ยมันจะไม่ได้เท่าเกรดโชว์แชมป์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกรดเพชรไปโชว์ แต่ตอนนี้ก็มีการพัฒนามากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนความแน่นของขนมันจะประมาณเกรดเพชรไปโชว์ค่ะ คือขนจะไม่ได้แน่นมาก แต่ขนจะเป็นลักษณะขนฟู แล้วก็ขนดูปุยๆ พอจับลงไปที่ขนจริงๆแล้วเนี่ยขนมันจะค่อนข้างยวบทีเดียว แต่ก็เวลาถ่ายรูปแองโกลาจะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ว่าถ่ายรูปยังไงก็จะดูละมุน ดูกลม ดูสวยตลอดเวลา ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของคนที่รักชินชิล่าหลายๆท่านค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับเรื่องของแองโกลานะคะ ด้วยความที่ไม่ได้ breed ยากขนาดนั้นแองโกลาตอนนี้ก็มีหลายสีมากๆ คล้ายๆกับ mutation ปกติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีช็อกโกแลต สีเบจ violet รวมถึง blue diamond ด้วยนะคะ ก็จากที่เอามาให้ดูอันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่สี มี violet มีช็อกโกแลตนะคะ มี ebony แล้วก็มี Wilson White ค่ะ ส่วนขนลักษณะที่สามนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือขนปกติของชินชิล่านั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยในไทยหลาย ๆ ท่านเรียกผิด พี่ไม่อยากใช้คำว่าเรียกผิด แต่ใช้คำว่า มันเป็นการเรียกที่ไม่ถูกต้องแต่เข้าใจง่ายดีกว่า คือขนลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นขนที่มีในชินชิล่ามานานมากแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าชินชิล่ามาเขาก็เป็นขนของเขาแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยจริงๆ คือขนปกติของชินชิล่าที่เขาควรจะเป็น แต่พอมีขนยาวเกิดขึ้นมาปุ๊บไอ้เจ้าตัวนี้คนเรียกว่าขนสั้นซะงั้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ชินชิล่าขนสั้นนะคะ เขาเป็นขนปกติของชินชิล่าที่มีมานานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าการเรียกที่ถูกวิธีจริงๆ อันนี้ก็คือการเรียกที่ควรจะต้องบอกว่าลักษณะขนแบบนี้คือขนปกติของชินชิล่า เพราะเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดในอนาคต เกิดมีชินชิล่าขนเกรียน หรือขนสั้นกว่านี้ขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะทำยังไง เพียงแค่ว่าวันนี้มันมีขนยาว คนก็เลยเรียกขนลักษณะปกติของเขาว่าเป็นขนสั้น เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เลยค่ะ ขนลักษณะแบบนี้คือชินชิล่าขนปกติที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าชินชิล่าเกิดมาสายพันธุ์ลานิจิล่าเนี่ยขนเขาก็เป็นแบบนี้เลยแหละเอาง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าเจ้าขนชินชิล่าลักษณะแบบนี้เนี่ยขนเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ขนลักษณะที่สามที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ จริงๆต้องบอกว่าชินชิล่าเนี่ย ขนแบบนี้เป็นขนที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละ เป็นขนปกติของชินชิล่าเขาเลยอย่างที่พี่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยขนลักษณะนี้โดยปกติแล้วถ้าเราเทียบกันทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีหนึ่งรูขุมขนมีขนประมาณเจ็ดสิบเส้นขึ้นไปนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ด้วยการพัฒนาหลายๆอย่างค่ะ ก็จะมีการแบ่งเกรดชินชิล่ากันตามความแน่นของขนแล้วก็ตามโครงสร้าง ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมาพูดใน อี พี ต่อไป อี พี นี้เดี๋ยวเราขอพูดเรื่องขนก่อนนะคะ โดยลักษณะแบบนี้ค่ะ สังเกตเลยว่าขนเขาจะมีหลายสีมากๆ เราจะแบ่งออกเป็นสองสีนะคะ ตามที่เรียกกันส่วนใหญ่ในงานประกวด สี standard เนี่ยเขาจะเรียกว่า standard color ค่ะ ส่วนสีอื่นๆเนี่ยเขาจะขอเรียกรวมกันว่า mutation color เพราะฉะนั้นสีถ้าแบ่งตามขนมันจะมีแค่สองสี หนึ่งก็คือ standard ก็คือไอ้เจ้าตัว big เบิ้มตัวใหญ่อะค่ะ อย่างที่สองก็คือ mutation ก็คือทุกสีรวมกันเลย เขาจะเรียกสีลักษณะนี้ว่า mutation ทั้งหมด ขนของชินชิล่ามีความหนาแน่นค่อนข้างมากค่ะ เพราะฉะนั้นเห็บหมัดหรือว่าไรฝุ่นเนี่ยจะอยู่บนตัวเขาไม่ได้เลย เขาเลยจัดเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างสะอาดที่สุดในโลก รวมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือขนของเขาค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีฟาร์มสองลักษณะหนึ่งก็คือฟาร์มเลี้ยงชินชิล่าที่เป็นลักษณะเหมือนเราเลี้ยงเล่นทั่วไป อย่างที่สองก็คือฟาร์ม breed ชินชิล่าเพื่อที่จะเอาขนของเขาไปทำเครื่องนุ่งห่ม เนื่องจากว่าขนของเขามีความแน่นมาก แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยค่อนข้างได้รับความอบอุ่นจากขนของเขา นี่คือสาระน่ารู้นะคะสำหรับเรื่องขนของชินชิล่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี นี้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องขน พี่ว่ามันไม่ยากจนเกินไปเนาะแล้วก็เราสามารถเห็นชัดได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วนะคะ ก็มาสรุปคร่าวๆง่ายๆก่อนอย่างที่หนึ่งก็คือชินชิล่ามีขนทั้งหมดสามลักษณะนะคะ ก็คือขนหยิกแบบนี้ ขนยาวหรือเขาเรียกว่าแองโกลานะคะ แล้วก็ขนปกติที่เราพบกันโดยทั่วไป อย่างที่สองอย่างที่เราทราบกันคือชินชิล่าเนี่ยด้วยความที่ขนเขาแน่นแล้วก็ค่อนข้างสะอาดมาก เพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ที่มาจากขนเขาเนี่ยเรียกได้ว่าตัดปัญหานี้ทิ้งไปได้เลย เราก็มาระวังเรื่องอื่นๆแทนนะคะ อย่างเช่นทรายที่อาบน้ำหรือว่าหญ้าที่ให้เขาใช้กินนะคะ เพราะฉะนั้นมาสรุปง่ายๆก็คือสำหรับน้องๆที่เป็นภูมิแพ้แล้วอยากจะหาสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งชินชิล่าค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนี้ได้พอสมควร แต่อย่าลืมว่านอกเหนือจากภูมิแพ้แล้วมันมีปัจจัยเล็กๆลงไปมากกว่านั้นนะคะ อย่างเช่น ชินชิล่าเป็นสัตว์เมืองหนาว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในมุมอื่นๆสำหรับชินชิล่าด้วย ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ ถ้าท่านใดอยากทราบว่าชินชิล่าคืออะไร มีสีอะไรบ้างก็ย้อนดูใน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ มีการพูดถึงไปแล้ว วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแม่แกะเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วแม่แกะบายบายก่อนแล้ว บายบายนะคะทุกคน บายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย